วันนี้นะคะก็จะเสนอคำว่า der Flughafen der Flughafen แปลว่าสนามบินนะคะคำพหูพจน์หรือ Mehrzahl ของมันก็คือ Flughäfen Flughäfen der Flughafen Flughäfen แปลว่าสนามบินนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะตามหนังสือนะคะ Kannst du mich zum Flughafen bringen? Kannst du mich zum Flughafen bringen? คุณสามารถนะคะไปส่งฉันที่สนามบินได้ไหม คุณไปส่งฉันที่สนามบินได้ไหมคำกริยา bringen นะคะ ถ้าสมมติว่าในประโยคเนี่ยมันมีกรรมแค่ตัวเดียว กรรมอันนั้นจะเป็น accusative นะคะนอกจากนี้นะคะเราก็จะเจอ jemanden zum Flughafen bringen แปลว่าพาใครบางคนนะคะไปส่งที่สนามบิน อย่างเช่น ฉันนะคะพาเขาผู้ชายไปส่งที่สนามบินก็จะเป็น Ich bringe ihn zum Flughafen. Ich bringe ihn zum Flughafen. ฉันนะคะพาเขาผู้ชายไปส่งที่สนามบิน หรือฉันจะพาคุณไปส่งที่สนามบินนะ Ich bringe dich zum Flughafen. Ich bringe dich zum Flughafen. คำกริยา bringen นะคะ ถ้าในประโยคเนี่ยที่กล่าวไปนะคะ มันมีกรรมแค่ตัวเดียว กรรมตัวนั้นจะเป็น accusative เนาะหรือกรรมตรงๆเลย ตัวอย่างที่สองนะคะ Er bringt ihr zum Flughafen. Er bringt ihr zum Flughafen. เขานะคะก็พาหล่อนผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่สนามบินนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันกำลังเดินทางไปยังสนามบิน ฉันกำลังเดินทางไปที่สนามบิน Ich bin auf dem Weg zum Flughafen. Ich bin auf dem Weg zum Flughafen. หรือจะบอกว่ากำลังเดินทางหรืออยู่ระหว่างทางนะคะ เราจะใช้คำว่า unterwegs ได้ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น Ich bin unterwegs zum Flughafen. Ich bin unterwegs zum Flughafen. ฉันกำลังเดินทางไปที่สนามบินนะ ฉันอยู่ระหว่างการเดินทางไปที่สนามบินนะ หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Flughafen Hannover ist für uns am nächsten. Der Flughafen Hannover สนามบิน Hannover นะคะ ist uns oder ist für uns am nächsten ก็อยู่ถัดไปจากเรา หรืออยู่ใกล้เราที่สุด หรืออยู่ถัดไปจากเรานะคะ am nächsten แปลว่าถัดไปเนาะ หรือจะบอกว่าอยู่ใกล้เราที่สุดก็ได้นะคะ เราจะเจอคำว่าสนามบินนานาชาติเนาะเวลาที่เราจะเหมือนกับสุวรรณภูมินะคะ ก็เป็นสนามบินนานาชาตินะคะ ก็คือสุวรรณภูมิ ist ein internationaler Flughafen oder สุวรรณภูมิ ist der internationale Flughafen สุวรรณภูมิก็เป็นสนามบินนานาชาตินะคะ โอเคค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ das Flugzeug das Flugzeug แปลว่าเครื่องบินนะคะ Mehrzahl ของเขาก็เป็น Flugzeuge das Flugzeug Flugzeuge ตัวอย่างนะคะ Das Flugzeug aus Berlin hat Verspätung. Das Flugzeug เครื่องบินนะคะ aus ก็แปลว่าออกจากหรือมาจากเบอร์ลิน เครื่องบินนะคะจากเบอร์ลินเนาะ hat Verspätung ก็จะแปลว่ามีการล่าช้านะคะ มีความล่าช้าหรือมาช้านั่นเอง คำกริยา haben มันก็จะตามด้วยคำนามเสมอเลยนะคะ Verspätung แปลว่ามาช้า ความล่าช้าหรือการมาช้าเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Das Flugzeug startet in einer halben Stunde. Wir müssen uns beeilen. Das Flugzeug แปลว่าเครื่องบินนะคะ startet ก็แปลว่าเริ่มจะเริ่ม หรือว่าจะออกเดินทาง in ก็แปลว่าภายในนะคะ ใน einer halben Stunde in นะคะ หลัง in ก็จะตามด้วย dative เสมอเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จะผันเป็น einer halben Stunde แปลว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ เครื่องบินเนี้ยก็จะออกเดินทางในอีกครึ่งชั่วโมงนะ Wir müssen uns beeilen. คำกริยานะคะ sich beeilen แปลว่ารีบเร่งรีบนะคะ ดังนั้นในประโยคนี้ Wir müssen uns beeilen พวกเราจำเป็นจะต้องเร่งรีบแล้วนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามักจะเจอในประโยคแบบนี้เนาะ Mit dem Flugzeug reisen แปลว่าเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ หรือท่องเที่ยวโดยไปเดินไปท่องเที่ยวนะคะ โดยเครื่องบิน หรือเราจะใช้คำกริยา fliegen ก็ได้นะคะ บินโดยเครื่องบินนะคะ Mit dem Flugzeug fliegen Mit dem Flugzeug fliegen แปลว่าบิน หรือออกเดินทางโดยเครื่องบิน อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Ich reise mit dem Flugzeug ฉันนะคะก็เดินทางหรือท่องเที่ยวด้วยเครื่องบิน ถ้าจะบอกว่าไปยังประเทศอิตาลีกันนะคะ ก็จะบอกว่า Ich reise mit dem Flugzeug nach Italien หรือเราใช้คำกริยา fliegen ที่แปลว่าบินนะคะ Ich fliege mit dem Flugzeug ฉันบินโดยเครื่องบิน หรือฉันออกเดินทางโดยเครื่องบิน หรือตัวอย่างนะคะ Ich fliege mit dem Flugzeug nach Thailand ฉันนะคะเดินทางหรือบินโดยเครื่องบินเนี่ยไปยังประเทศไทย ต่อไปนะคะ ตัวอย่างเนาะที่เราอาจจะเจอเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ อย่างเช่น Das Flugzeug hebt ab. Das Flugzeug hebt ab ก็แปลว่าเครื่องบินเนี่ยกำลังขึ้นนะ เครื่องบินกำลังบินขึ้นเนาะ หรือเครื่องบินกำลังออกตัวละมันก็มาจากคำกริยา abheben abheben ที่แปลว่ายกตัวขึ้นลอยตัวขึ้นนะคะ Das Flugzeug hebt ab เครื่องบินเนี่ยกำลังบินขึ้นและเครื่องบินกำลังลอยตัวขึ้นละ หรืออีกคำกริยาหนึ่งนะคะ Das Flugzeug steigt auf. Das Flugzeug steigt ก็จะแปลว่าเครื่องบินกำลังบินขึ้นนะ มันก็มาจากคำกริยา steigen หรือ aufsteigen ตัวอย่างต่อไปนะคะ Das Flugzeug kreist über der Stadt. Das Flugzeug kreist über der Stadt ก็จะแปลว่าเครื่องบินเนี่ยบินวนรอบเมืองเลย เครื่องบินเนี่ยกำลังบินวนรอบเมืองนะคะคำกริยา kreisen kreisen แปลว่าบินแปลว่าวงกลมนะคะ หรือรอบรอบรอบวนวนรอบ หรือจะแปลว่าเครื่องบินนะคะกำลังบินวนอยู่รอบๆเมือง หรือนอกจากนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้ว่า Das Flugzeug fliegt um die Stadt herum. Um herum ก็คือบินวนอยู่รอบๆเนาะ โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Das Flugzeug setzt zur Landung an. Das Flugzeug setzt zur Landung an แปลว่าเครื่องบินเนี่ยกำลังจะลงจอดนะ หรือเครื่องบินกำลังเตรียมลงจอดนะ นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะใช้คำกริยา landen ก็ได้ landen ก็จะเป็น Das Flugzeug landet. Das Flugzeug landet เครื่องบินกำลังลงจอดนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยเครื่องบินเนี่ยมันกำลังแตะนะคะกำลังสัมผัสกับพื้นละนะคะ ก็จะเป็น Das Flugzeug setzt auf. Das Flugzeug setzt auf. ตกอย่างต่อไปนะคะปลาเครื่องบินตกนะคะ เครื่องบินตกเราจะใช้คำกริยา ist abgestürzt ก็จะได้เป็น Das Flugzeug ist abgestürzt. Das Flugzeug ist abgestürzt เครื่องบินเนี่ยตกนะ เครื่องบินมันได้ตกนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เครื่องบินได้ลงจอดฉุกเฉิน เครื่องบินได้ลงจอดฉุกเฉินก็จะเป็น Das Flugzeug ist notgelandet. Das Flugzeug ist notgelandet แปลว่าเครื่องบินได้ลงจอดฉุกเฉินนะ เราไปดูคำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่าแม่น้ำในภาษาเยอรมันก็จะเป็น der Fluss หรือ Flüsse der Fluss หรือ Flüsse แปลว่าแม่น้ำนะคะ ตัวอย่างนะคะ Der Rhein ist ein großer Fluss. Der Rhein แม่น้ำไรน์นะคะ ก็เป็น ein großer Fluss เป็นแม่น้ำสายที่ใหญ่มากอันหนึ่ง ตัวอย่างต่อไปนะคะ Das Haus liegt am Fluss. Das Haus บ้านหลังนี้ liegt ก็แปลว่าตั้งอยู่นะคะ am Fluss ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ตั้งอยู่ที่แม่น้ำ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เราอาจจะได้ยินประโยค im Fluss baden แปลว่าอาบน้ำในแม่น้ำเนาะ อย่างเช่นตัวอย่าง Ich bade im Fluss. Ich bade im Fluss. ฉันกำลังอาบน้ำในแม่น้ำ หรือฉันกำลังเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำเนาะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ einen Fluss überqueren. Einen Fluss überqueren แปลว่าข้ามแม่น้ำ ตัวอย่างเช่น ฉันกำลังข้ามแม่น้ำนะคะ Ich überquere einen Fluss. Ich überquere einen Fluss. คำกริยา überqueren แปลว่าข้ามนะคะ ข้ามฟากข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำก็ได้ เราก็จะผันได้ดังนี้เลยนะคะ überqueren überquert überquerte hat überquert ในกรณีที่มันเป็นอดีตนะคะ perfect ก็จะได้เป็น hat überquert. โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะข้ามนั่งเรือข้ามฟากนะคะ หรือนั่งเรือข้ามแม่น้ำเนี่ย ก็จะเป็น mit einem Boot über den Fluss setzen ฉันนะคะกำลังนั่งเรือข้ามแม่น้ำ Ich setze mit einem Boot über den Fluss. Ich setze mit einem Boot über den Fluss. ฉันกำลังนั่งเรือข้ามแม่น้ำนะคะถ้าภาษาไทยเนาะแม่น้ำที่กว้างนะคะ แม่น้ำที่กว้างขวางกว้างกว้างเนี่ย เราจะเรียกภาษาเยอรมันว่า ein breiter Fluss. Ein breiter Fluss แปลว่าแม่น้ำที่กว้าง แม่น้ำที่เชี่ยวกราดนะคะ ก็จะเป็น ein reißender Fluss. Ein reißender Fluss แปลว่าแม่น้ำที่เชี่ยวกราดนะคะ แม่น้ำที่ไหลเชี่ยวมากๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ แม่น้ำสายนี้ไหลลงสู่ทะเล แม่น้ำสายนี้นะคะ Der Fluss ไหลลง mündet ins Meer แปลว่าไหลลงสู่ทะเลนะคะ Der Fluss mündet ins Meer แม่น้ำสายนี้ไหลลงสู่ทะเล เราจะใช้ไหลลงสู่นะคะ ก็จะเป็น mündet in หรือถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นมันจะเป็น das Meer นะคะ มันเป็นการเคลื่อนที่จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยไปกลายเป็น in das Meer ins Meer Der Fluss mündet ins Meer แม่น้ำสายนี้ไหลลงสู่ทะเล หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Fluss entspringt in den Bergen แม่น้ำสายนี้นะคะ entspringt ก็มาจากคำกริยา entspringen แปลว่ามีต้นกำเนิดนะคะ หรือมีความสัมพันธ์กับมีต้นกำเนิดนะคะ in den Bergen อยู่ในภูเขา หรือจะเป็น im Gebirge ก็ได้นะคะ แม่น้ำสายนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ในภูเขาอยู่ในเทือกเขานะ Der Fluss entspringt in den Bergen oder im Gebirge คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า der Fluss เนี่ยนอกจากจะแปลว่าแม่น้ำแล้วนะคะ ก็ยังแปลว่าการไหล การไหลเวียนได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเลย Der Fluss des Verkehrs Der Fluss des Verkehrs แปลว่าการไหลเวียนนะคะ หรือการไหล การ flow ของการจราจรเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Den Fluss der Rede unterbrechen Den Fluss der Rede unterbrechen แปลว่าขัดจังหวะการพูดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเลย Ich unterbreche den Fluss der Rede ฉันนะคะก็ขัดจังหวะการไหลเวียนของการพูดหรือการ flow ของการพูดนะคะ ขัดจังหวะในการพูดเนาะ Ich unterbreche den Fluss der Rede.